ครับวันนี้เราจะมาพูดถึงกรณีศึกษาของการทำการเกษตรแบบแม่นยำสูงของประเทศญี่ปุ่นนะฮะ โดยจะกล่าวถึงภาพรวมของการเพาะปลูกข้าวในประเทศญี่ปุ่นนะครับเป็นกรณีศึกษา ญี่ปุ่นเองเนี่ยตอนนี้ได้เข้าสู่ ยุคของ ผู้สูงวัยนะฮะเกษตรกรของญี่ปุ่นเองเนี่ยก็มีอายุเฉลี่ยมากกว่า หกสิบห้า ปีนะครับประเด็นสำคัญของการทำเกษตรแบบแม่นยำสูงเนี่ยก็เลยเป็นประเด็นที่สำคัญเพราะนั่นคือคำตอบที่ดีที่สุดของการทำเกษตรในยุคปัจจุบันของประเทศญี่ปุ่นนะครับ รัฐบาลญี่ปุ่นนะฮะได้ทุ่มงบประมาณ จำนวนมหาศาลมาเป็นระยะเวลาหลายสิบปีแล้ว นะครับในการพัฒนาเทคโนโลยีด้านของการทำเกษตรแบบแม่นยำสูงโดยให้มหาวิทยาลัยแต่ละมหาวิทยาลัยเนี่ย ท่านทำการศึกษารวมทั้งสถาบันวิจัยต่างๆของทางญี่ปุ่น อีกทั้งภาคเอกชนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคูโบต้ายันมาหรือแม้กระทั่งบริษัทอิเซกิเองซึ่งเป็นบริษัทที่ผลิตทางด้านเครื่องจักรการเกษตรเนี่ยก็ได้พัฒนาเทคโนโลยีด้านการเกษตรแบบแม่นยำสูงขึ้นมา จนกระทั่ง เมื่อไม่นานมานี้ฮะประมาณสักปีสองปีที่แล้วเนี่ยรัฐบาลญี่ปุ่นได้ประกาศถึงความสำเร็จของการทำพัฒนารถแทรกเตอร์ไร้คนขับนะครับซึ่งเป็นการพัฒนาที่สำคัญนะครับรวมถึง เครื่องจักรเกษตรในการเพาะปลูกข้าว โดยการใช้เทคโนโลยีด้านการเกษตรแบบแม่นยำสูงนะครับแล้วก็มีการประกาศออกไปให้กับทาง นานาประเทศได้รับทราบถึงเทคโนโลยีที่มีการพัฒนาจนกระทั่งถึงจุดที่เรียกว่าเป็นการพัฒนาเทคโนโลยีการเกษตรแบบแม่นยำสูงอย่างเต็มรูปแบบนะครับ เเราจะขอยกตัวอย่างของบริษัท คูโบต้านะครับ คูโบต้าเองเนี่ยได้พัฒนา เคซัส ซึ่งย่อมาจากคูโบต้า Smart Agri System นะครับ ในการ ทำการเกษตรสำหรับการเพาะปลูกข้าวโดยเฉพาะ ซึ่งก่อนที่จะดำเนินการทำ system นี้ขึ้นมาเนี่ยคูโบต้าได้ทำการ สำรวจวิจัยว่าข้าวที่อร่อยนะครับในอุดมคติของผู้บริโภคของญี่ปุ่นเนี่ยเป็นเช่นไร ซึ่งผลของการวิจัยออกมาก็ทราบมาว่า ข้าวที่อร่อยนั้นจะต้องเป็นข้าวที่มี โปรตีนอยู่ นะครับมีความเข้มข้นของโปรตีนอยู่จำนวนหนึ่งนะครับในเมล็ดข้าว ซึ่ง คำตอบที่ดีที่สุดของการผลิตข้าวให้มีคุณภาพสูงให้มีคุณภาพให้ข้าวมีคุณภาพที่อร่อยนั้นการเกษตรแบบแม่นยำสูงจึงเป็นคำตอบที่ถูกต้องตามให้ได้ผลผลิตข้าวตามอุดมคตินะครับ เคซัส Layer Map เนี่ยคืออะไรนะครับ Layer Map ก็คือชั้นของข้อมูลต่างๆนะครับที่ใช้ในการเก็บข้อมูล นะครับประกอบไปด้วยหนึ่งรสชาตินะครับสองก็คือผลผลิตต่อไร่สามคือ เส้นทางการเดินของเครื่องจักร สี่ ก็คือ การให้ปุ๋ย ห้า ก็คือเรื่องของเงื่อนไขของการเจริญเติบโตของพืช หก ก็คือความอุดมสมบูรณ์ของดิน และ เจ็ด ก็คือคุณภาพของดิน โดยทั้ง เจ็ด ชั้นข้อมูลแห่งนี้จะช่วยให้เกษตรกรสามารถที่จะตัดสินใจได้นะครับว่าสภาพพื้นที่สภาพการเพาะปลูกของตนเองนั้นเป็นเช่นไรนะครับโดยเป้าหมายของการทำ layer map ขึ้นมาในชั้นของข้อมูลขึ้นมาเนี่ยก็เพื่อที่จะ ให้ ผลผลิตที่ได้นะมีคุณภาพสูงนะครับผลแล้วก็ได้ผลผลิตที่สูงขึ้นมา เพราะฉะนั้นฐานข้อมูลเหล่านี้จึงเป็นฐานข้อมูลที่สำคัญที่จะทำให้เกษตรกรนะสามารถที่จะนำเอาฐานข้อมูลเหล่านี้ไปช่วยในการตัดสินใจในการผลิต ในการเพาะปลูกในฤดูถัดๆไปนะครับ วัตถุประสงค์ของการใช้ K-Sus Layer Map นี้ก็เพื่อที่จะให้เกิดความแม่นยำในการเพาะปลูกข้าว ในด้านของการ เพิ่มประสิทธิภาพและให้ได้ผลผลิตที่สูงขึ้น K-Sus Layer Map นี้สามารถที่จะทำงานได้ดียิ่งขึ้นเมื่อมีการประยุกต์ใช้นะครับ พี ดี ซี เอ ก็คือเรื่องของการวางแผน เรื่องของการ ปฏิบัติการ เรื่องของการตรวจสอบ และก็เรื่องของการดำเนินการที่เหมาะสม มีการประยุกต์ใช้ พี ดี ซี เอ เนี่ยเข้ามาใช้ในกระบวนการ เพาะปลูกข้าวแบบแม่นยำสูง โดยใช้ K-Sus Layer Map เนี่ยผลออกมาว่า ทาง กระบวนการผลิตข้าวที่ออกมาเนี่ยนะฮะ มันสามารถที่จะให้ได้ข้าวที่มีคุณภาพที่ดี ได้ผลผลิตที่สูง ดังนั้นเองเนี่ย เกษตรกรเนี่ยจึงสามารถที่จะนำเอา ขบวนการ ประยุกต์ใช้การเกษตรแบบแม่นยำสูงเหล่านี้ไปใช้ในการเพาะปลูกข้าวได้อย่างมีประสิทธิภาพและมีประสิทธิผล ส่งผลให้เกษตรกรเนี่ยมีกำไรนะครับที่มากขึ้น แล้วก็ได้ผลผลิตที่มากขึ้น รวมถึงได้ข้าวที่มีคุณภาพตอบโจทย์ต่อผู้บริโภคที่เป็น ชาวชาวญี่ปุ่นด้วยกันเองนะครับ นั่นคือสิ่งที่ การเกษตรแบบแม่นยำสูง ของญี่ปุ่นได้พัฒนาขึ้นมา